เอ๊ะมาแล้ววะ
ระดับอะไร
ระดับพงไพร
ใครพ่อมึงไอ้เจมส์
เออ
เวลามึงซักผ้าแล้วมึงอบผ้า
ซักผ้าและอบผ้าทำไมอ่ะ
เท่าไหร่วะ รวมๆเท่าไหร่วะ
แปดสิบบาท
แปดสิบกี่กิโลเนี่ย
ซักเท่าไหร่
สักสักยี่สิบ มึงจะยัดเท่าไหร่ก็ได้ไอ้เหี้ย
ยี่สิบ ยี่สิบกรัม
สักยี่สิบบาท
แล้วเอกอะ
กูซักบ้านนะดิ
แล้วตากอะ
ตากก็ตากบ้านดิ
ไม่มีเครื่องอบอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่เอ้ยมัน
ดีแล้วเฮีย
มันมันต้องอบด้วยเหรอ
ไม่ต้องอบอ่ะ ถ้าถ้ามึงหอมแดดถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงตากได้อะ ก็หอมแดดไง
อ๋อโอเคเป้รับเรื่อง เข้าใจแล้วเป้เข้าใจแล้ว
แต่เครื่องอบแม่งอับ
อ่ะบอ
ไม่แม่ง
ไอเจมส์เชื่อมวิทยุหน่อยเจมส์
อ่ะเชื่อมเหรอ
เออเชื่อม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 
อะไร
วันวันติดต่ออัลฟาทราบแล้วเปลี่ยน ไอ้เบื้อกโสโครก
อัลฟาทราบแล้วอัลฟาวันวันว่าไง
เออ ผมได้ยินว่าคุณ ผมนี่ว่าคุณนี่สั่งแก๊ปไว้ใช่หรือเปล่า เป็นยำกระเจียวหอยปูม้า หนึ่งที่
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะ
ถ้ารู้ตัวว่าสั่งไว้ก็
ไอเอกมึงโดนมิ้วไหมอ่ะไอเอกมึงโดนมิ้วไหมอ่ะ
ใช่เหรอ อ๋อ
โดนไหนอะ
นิ้วใหม่ที่ไหน เก็ตกล้าดิ
อะไรนะ
เอ้าเอ้า
เฮ้ยเอกบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
กูเป็นคนแบบ คิดอะไรก็ทำทำเลยไงเป้ เป็นผู้นำที่ดีปะล่ะ โหยเยอะสองตัวสองตัว เรามีสาม
มานี่นะ
อยู่ตัว
สี่เหรอ
สี่ครบ
เออสี่ตัว กูลงบ้านเอ่อ บ้านเถิงกัน เชี่ยเอ้ยมันลงมันแย่งบ้านเถิงกูอะเจมส์ นะโม
เฮ้ยเสียงมันอยู่บนหัวกูเลยว่ะ
เจมส์มันชาร์จมึงยังอะ
บ้านมึงบ้านหน้ามึงเลยบ้านหน้ามึงเลยยังยัง
จริงวะเจมส์ ใครอยู่ใต้บ้านมึงอะ
นี้
อาโซเรโรอา ผมมีแต่มอต้าเยสเยสปาร์
อยู่บ้านมาศพ
ไอ้ป่าที่มันมากูรู้
สวย
เอ๊ะขวามือ
เฮ้ยหน้ากูเฮ้ยสัตว์มาจากไหนเนี่ย
อุ้ยเชี่ย ไม่ได้การละ เฮ้ย อุ้ยไอ้ขาว
ไอ้เหี้ยบ้านนี้ก็มีเหรอ เดี๋ยวบ้านนี้มี เฮ้ยมันโง่มันโง่มันยิงไม่โดน
ต้องมีมาหาเจมไปมันยังมึงไม่ตายหรอกเอกกระโดดไปทีเดียวก็ถึงแล้ว
เออจริงจริง
<laughs>
อ่ะ
ยิงมึงไม่ตายหรอกเพื่อนแต่เพื่อนมันยิงตาย
เออแม่งยิงกูไม่ตายแต่เพื่อนมัน เจมมันเป็นส striker อันดับหนึ่งปะ เป้ เป้เป้โอ้โห เป้ดูชุดดิอยากได้อะเป้
แล้วบอกมึงไม่อยากให้ถ่ายคนช่องแค่นี้
เฮ้ยเป้กูจะแลกชุดเป้ เหี้ยงกจังวะ อยากได้อะ
ไอบีมีนะเว้ย
ไอบีมีสองชุดเลยสีขาวกับสีขน อย่าอิจฉาเป้ที่บีมีของที่มันดีกว่ามึงอะ
ไปไหน
ไปไปเทิงอะไปเทิงอะ
ดีเท่านี้เหรอ
ไปไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ย
ถึงหน้ารถไป
อ่ะเอาว่ามัน
ไปเทิงอะ
ถึงพ่อถึงแม่
ไปไหนเนี่ยไปค่ายเหรอไปค่ายกักกัน เอส ซี พี อะ
ซี พี
<laughs>
สรุป เอส ซี พี มีจริงไหมวะ
มีจริงเจมส์
เลย ซี พี อ่ะ ซี พี
เออ
ไส้กรอก
อยู่ไทยเนี่ย ขายเนื้ออยู่อ่ะเจมส์เซเว่นอ่ะ เอส ซี พี อ่ะ
มาขายไส้กรอกเนื้อเหี้ยอะไรเนื้อ
ขายปูน ขายปูนก็มี
ไม่มีรถเลยวะ เอ้ยมีคนร่อนไปว่ะมีคนร่อนมีคนร่อนไป
เฮ้ยคิดบ้าอะไรของมันอ่ะลงที่ที่ห่างไกลจากลายเครื่องบินขนาดนี้
มันลงตึกแล้วนะ
เออมันลงตึกแล้ว
ไอเจมส์ไปไหนวะเราอยู่นี่กันครบปะ
ครบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปให้
เฮ้ยตรงโปนี่
กูไป
ความโรงงานนี้ก็ได้นะเอาจริง
เออเออมีป้ายอยู่
ขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นป้ายมา
อะไร
เฮ้ย
วิอะไรล่ะ
เอออุ้ยอะไรมึงเป้ อุ้ยปลาหมอคางดำ
มันไม่รู้นะนี่ว่าเรามา
มันไม่รู้ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
ทำถึงลูกเอกเลยไม่คุณสี่เอก
กูมีคูณแปดทำไมอะ มีเยอะกว่ามึงอีกเป้กูเจ๋งกว่ามึงอีก
เรื่องมันเหยเวน
เกย์ครับตาเกย์เป็นเกย์
เออ กระเป๋าหนึ่ง รับเรื่อง
เฮ้ยเป้มันวิ่งมานี่แล้วเป้
ไหน
เอาดี
ป้า
น็อกน็อกน็อก
สวย
สาม
เพื่อนมันมาเพื่อนมามันจะช่วย
ไอ้นี่ปีนได้ปะเอ้ยสวยงาม ว่าแต่อยู่ไหนวะ
เพื่อนมันอยู่ในตึกเป้
ไอ้เป้ล่มมึงแปะล่มเหรอเพื่อน
เออกูไป เพื่อนมันน่าจะฟาร์มอยู่ตึกมั้งไอ้ที่นี่มันพิเรนไอ้เวนเนี่ย
เพื่อนมันอยู่ตึกเลย
มึงเก็บชิปมันได้ปะ
ไม่อย่าไปเลย ไม่
เฮ้ยเพื่อนมัน กำลังจะมาเอก
เดี๋ยวแล้วตรงนี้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 มากูมากูมากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเห็นแล้ว
สองตัว เข้าตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
อยู่มาร์คไฟแล้วเจมส์
น็อกน็อก
ตรงไหนน็อกวะ
ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกมาฟ้าน็อก
แล้วมีตรงไหนอีกปะ
ในตึกในตึกวิ่งกลับเข้าไปวิ่งกลับเข้าไปวิ่งมาชุบเพื่อนละ
เห็นเห็นตัวน็อกแล้ว เห็นน็อกแล้วเจมส์ ซ้ำไปนัดหนึ่ง
ซ้ำละซ้ำละ
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมเจมส์เพิ่มอยู่ที่เดิมเลย
สองตัวสองตัวเลยสองตัวเลย
เจ็บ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 สองตัวสองตัวอยู่ที่เดิมเลย
วิ่งเข้าตึกตัวหนึ่ง อยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
เอออยู่หลังรูปปั้นนี่เลยอะ
เอกมีเน็ตปะวะ
ยิงได้นะยิงได้นะ
ยิงได้ยิงเลย
มาเก็บศพ
สองนัดสองนัดมันไม่รู้ว่ากูยิงจากไหน
เฮ้ยโผล่ละโผล่ละ
ยิงดิยิงดิ
อ๋อ วิ่งไปไหนมันวะ
วิ่งกลับเข้าตึก
มีตัวนึงเข้าตึกด้วยนะเว้ยระวังกลับเข้าตึกยัง
น็อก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 
ไม่เป็นหรอกวะเจมส์
สวย เดี๋ยวตัวเดียวดิงั้นอ่ะ
ตึกตึกตึกช้าเลยช้าเลยเหลือตัวเดียวตัวเดียว
เอกไอ้เหี้ยตัวเดียวชิบหายแล้วเอกมันท้าอะไรเด็กอยู่ตรงไหนวะเพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตึกอยู่ในตึกเลยอยู่ในตึกเลยชั้นหนึ่ง
เอกมาตามกูเอก
กู กูซี่เว้ยตึกไหนตึก
เนี่ยตึกนั่นแหละ
เฮ้ยหลบหลบกูจะแปะทีโฟเฮ้ยเอาเข้าเลยเข้าเลยมึงเข้าเลยมึงเข้าเลย ข้างนอกข้างนอกน็อก
ตึกตึกกำเนิดตึกกำเนิดตึกกำเนิดฟังกูตึกกำเนิด
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออ
เอกระวังเอก
เออเออรู้ละ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูดักดักให้ดักข้างนอกให้
เฮ้ยลูกซองลูกซองเจม
หลบหลบแปดทีโฟแปดทีโฟหลบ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 
เอกดัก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 ไว้ไปไปฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง
อืม ยิงกูดิ ยิงกู ปึ๊บ
แปดซีโฟยังวะเจม
ได้แล้ว เห็นจะน็อกแล้ว
มึงตายนะมึงไม่ออกมึงตายนะเออสวย <laughs> ตายซะไอ้พวกระยำนี่มันตึกของใครรู้ซะบ้าง
เฮ้ยเหี้ย วี เอส มันโกงจริงพูดเลย
โอ้ไวมากเฮียเป้เพื่อน เอาดิ
ความไวเป็นของปีเซอร์
ความไวเป็นของสัตว์ป่า
มึงกูเห็นมึงยิงแต่มึงไม่มีเสียงเหี้ยเลยสักว่ามึงยิงอะไรวะ
เออเงียบกริบเลยอะตอนกูโดนมันก็อย่างเงี้ยแหละเฮียเหมือนแบบหมดอายุไขอะเดินเดินอยู่แบบร่วงอะ
เออ ก็เมื่อกี้กูยิงอ่ะตึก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 มันไม่มีใครหันมามองกูเลยเว้ย
เฮ้ย flare gun เอกอะ
ปืนแชมป์อ่ะอุ้ยสวย
เลยยิงเลย
เดี๋ยวดูกูจะได้รถหรือจะได้อะไรวะ
มันจะมีบอกอยู่เว้ย
อ๋อมันขึ้นเป็นรถเลยมีแต่รถอันนี้
ใช่มันจะบอกอยู่เลย
จุดไกลๆเพื่อความชัวร์ Alpha Red ติดต่อ Alpha One ขอกองสนับสนุนด่วน รถกูอยู่ไหนเนี่ยก็ลืมไปเลยอะ
เออเรามีรถไม่ใช่หรอเป้เราวิ่งมา
อุ้ยลูกพ่อโอ้โห สีสวยมาแต่ไกล ไอ้ฮัทแม่งบดไปสามตัวเหี้ยโคตรเหี้ยเลยเมื่อวาน เรียกอะ
ก็บอกขอให้ขอให้ขับกันกัน
ไอ้เครื่องเครื่องเมื่อวานโคตรแรงเลย
อยากอยากลองเอา
อุ๊ยข้างในโคตรเงียบเลย
ขับลุยน้ำดีกว่าขับลุยน้ำอ่ะมันจริงมันขับลุยน้ำได้นะ
ใช่ใช่สะเทินน้ำสะเทินบก แล้วเวสป้าทำได้เป้เวสป้าของมึงอะ
ได้เวสป้าทำได้ เทิร์นทีนึงก็เอาเข้าสู่
<laughs> เห็นระเบิดด้วยวะอะไรวะเลสโซน ให้กูไปไหนเนี่ยเพื่อนติ๊กเหรอ
เออไปอยู่ตรงกูก่อนได้เอกไปอยู่ตรงกูก่อนมา
ไม่มีนักบีบแต่แรกละ
มันโคตรเงียบเลย
เงียบเงียบจริง
เอ็มหาน้ำมันเลย
มีเครื่องร่อนด้วย
เราดูวงอะวงแล้วเฮ้ยวงเงียบว่ะ
โอ้ ไหว
เฮ้ยวงแม่ง วงแม่ง
เฮ้ยรถจอดแปลกๆไปเพื่อน
เออ
มันปกติปะวะ
ไหน
เฮ้ยกูมาบ้านสามแถวนี้เลยเว้ย สามชั้นไม้ต้านะ
เอกเอกแบบ
เสียโดนขโมยรถวะให้อะ
นั่งอยู่บนรถเลยเอก
เฮ้ยรถมาเพียบเลยเพื่อน
ออกคาเล่ไปหามึง ไปมาอีก
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงรถผม ไปจอดไหนบ้างเนี่ยเจมส์ไม่อะ
เหี้ยเนินบ้านมีว่ะเอกเนินหลังเนินหลังมี
บ้านไหน
ใส่ใคร
รถมาอีก
เนินหลังเนินหลังเป้เนินหลัง
เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยกูน็อกเอกเอก
ชุบชุบเอกชุบเอก
โอเค
เวทัศนวิสัยแย่จัดอะเป้
แล้วทัศนคติมึงดีหรือเปล่า
เฮ้ยชิดกู
เอาเชี่ยแล้วเป้
เอาหนึ่ง
เจมรอเจมเยอะปะ
เยอะ
ไอ้เป้ไปกูวะ
เรื่องไอ้เจไปเลย เอ้ยกูเอเจไปเลยเจ
น็อกอีก น็อกสอง
อุ้ย
ว่าขวาไอ้เจอยู่หลังไอ้เจอยู่หลังกำแพงเจอยู่หลังกำแพง
เออเออเออ
กำแพงไหนกำแพงนี้หรอ
กำแพงสโมกอะกำแพงสโมกอะ
เอกกูโซนเอกกูโซนออกมากูโซน
เออ หมดไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ มันน็อกอยู่นะ
เห็นแล้ว อยู่แถวบูโซนเลยอยู่ในบูโซน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยหมดยังอ่ะ
ไอ้บ้านไกลว่ะบ้านไกลยิงกูบ้านไกลยิง เป้เป้บ้านไกลยิงระวัง
ทำทำเออทำแล้วทำแล้ว
เดี๋ยวจอดรถก่อนดีกว่า ตืดตืดตืดเป๊ะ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  ตืดตืด
เฮ้ยมอต้า มันมียามีอะไรปะ
ไม่ได้เก็บเลย
เก็บไม่ได้อ่ะ มันไกลยิงไม่ใช่หรอ
เอกเหมือนบ้านนี้ก็มีเอก
เฮ้ยตรงนี้เนินนี้มันขยับมาแล้วเอ๊ะ
มักเหลืองอะไหน
มาเข้า
โอเค
วิ่งออก
เฮ้ยไปฝั่งขวา
สองนัด
กูไล่ล่าให้
สามนัด เที่ยววัดสุดไม่ได้วะ ในสโมกในสโมกอยู่ในสโมก ปั๊มยาอยู่ในสโมกเอก
เสื้อเหลืองเจ็บเสื้อเหลืองเจ็บ
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยจังไรชิบหาย
เห็นแล้ว จะหนีไปไหนครับพ่อหนุ่มคุยกันก่อน ไปไปคุยกับลากมะม่วงอีกหนึ่ง
ที่ไหนวะ
ไหนวะ
เอกในสโมกอีกแล้ว
เออ กู turn กู turn ก่อน
วิ่งวิ่งไปชุบเพื่อน
เสร็จแล้ว
เอกวิ่งไปชุบเพื่อน
เอกเจ็บ เจ็บมากเอก
น็อกน็อกน็อก
เหลือเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เจ็บ สวย
หมดแล้วเหรอ
วิ
แล้ว
เฮ้ย
มันจะขโมยรถกู
เอก
เอกขึ้นรถ
มันจะขโมยรถกูเฮีย อย่างเฮียเลย กลับแล้วกู
เจ็บเจ็บ
เจ็บมาก ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไปรับไปรับสวยสวย
เจมส์เจมส์เจมส์คุกเจมส์ทำไมก่อนโอ้เจมส์รอดตายได้ไงวะไม่จะตายไปเลยวะเจมส์เฮีย หยอกเพื่อน
อีปั๊บ
เจ็บเจ็บเจ็บมุกเฮียมันอยู่ในเมืองไมต้าโคตรเฮียเลยวงเฮียอะไรนี่
โอ้โห
ออกขวาได้นะออกขวาได้เราไปเล่นเนินเนี่ย เล่นได้อยู่เลย
อืม
เรารถปิดซ้าย
ไปไปไป
เนี่ยเอารถปิดฝั่งเนี่ย
เอาไปกี่คันนะเอาคันนี้ไปเหรอ
เดี๋ยวกลัวรถเดี๋ยวกลัวรถจี๊ปไป
เออ
เออขับดิขับดิ
ขวาขวา ริมล้อริมชายหาดมา
รั้วมันแข็งว่ะเป้เฮีย
เออ จะไป เจอแต่เขาไอ้เหี้ยเขามีเขามี
เธอคือความเย็นฟ้า ที่สุดในใจฉัน
ไอ้บ้านกูไม่มีว่ะ
ความรักที่ไม่มีความหมาย ใจเธอมันโหดร้ายอยากจะทิ้ง ไปให้ไกล
เป้บ้านกูไม่มีแต่บ้านข้างๆบ้านแดง
บ้านแดงมีเป้ ตรงไหนเฮีย
ไอ้เนินนี้เนินนี้ยิงฟรี
มีนะ
เป้ลงปะหรือว่าไล่เคลียร์ให้
เดี๋ยวไป
อย่า ใกล้มีใกล้มีเฮ้ยระวังใกล้มีระวังใกล้มีบ้านแดงมีบ้านแดง
ลองใกล้เด้อ
เอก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 ถอยมาได้ไหม
อ่าได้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 
ไปได้น้อง
มันจะขึ้นรถกูไอ้เหี้ยไปละ
นี่ขึ้นมาแล้วเป้ สามสี่สามสามตัวสามตัวสี่ตัว น้องสอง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 
หมดหมดหมด
สวยสวย
เอา สวยเป้
มาจากไหนไว้เจมส์
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย สมกตีกัน
ไอ้เป้ไอ้เอกอยู่รถเอกอยู่รถ standby ไว้เอกเนาะ
เอ้ยตียิงโคตรฟรีเลยอะ
ไอ้กลางทุ่งกลางทุ่งเป้กลางทุ่งยิงฟรี
ตีกูยิงฟรีมาก เฮ้ยรถมาหลัง กูขึ้นรถแล้ว เฮ้ยกำแพงกำแพงโกดัง
กำแพงโกดังโอเค
เออ
เฮ้ยโกดัง โกดังมีนะโกดังมีนะ
วิกลางทุ่งขวามือเจมส์ตรงติ๊กอะ
โดนไฟกูโดนไฟกู
เจ็บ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  เสร็จแล้ว หลังรถหลังรถ เจ็บหลังรถเจ็บสองเมตรสองเมตร ยิงกระบาลกูสัตว์
ไฟกูปึ้ม
เฮ้ยที่ขึ้นรถ
แล้วข้างในเจมส์แล้วข้างในเจมส์คือปาไฟเจมส์
ล็อกอยู่
ล้อมันแตกยังอ่ะรถอ่ะ อุ้ยเฮียสัตว์
เรียกกันเราไปหรอปะ
ปาไฟเจมส์ อยู่ไหนวะ ออกไปแล้วนี่
อยู่หลังดาเซียหลังดาเซีย
ใช่เหรออยู่ไหนวะ
เออ
เฮ้ยเจมส์กระบาลกูร่วง
เอ๊ะแตะได้ปะ
แต่ได้แต่ได้
ได้
เอ๊ะไอ้เฮียกูขึ้นรถก่อนนะเหมือนจะขโมยรถกูเลยวะ
เฮ้ยมือมันจะชาร์จจะยัดจะยัดจะยัดเว้ย เห็นปะ
อุ้ยเชี่ย
ได้ได้ได้
สี่สองตัวเลยวิ่งข้ามเห็นปะสี่ตัวเป้ยิงโคตรฟรี
ไม่เห็น
ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้
ไม่เห็น เอกอยู่เฮดเฮดเฮดเจมเจมเฮดเจม
ไอตัวนอกวงว่าไง เฮ้ยวิ่งเข้ามาแล้ว กำลังวิ่งข้าม โอ้โหเพียบเลย วงแรงวงแรง
ในบ้านในบ้านเป้ในบ้าน
วงแรงวงแรงมาก
เป้ในบ้าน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 
เป้เป้ระวังรถ ผมยาวไปเลยนะ
เอกอยู่บนรถไว้อยู่บนรถไว้เอกอยู่บนรถไว้
ไปไปเจม
เออผมยาวก่อน
ไฟมาไฟมา
เจม
ไฟมาไฟมาเป้ไฟมา
เอกเอก
เออ
เอก
เออเฮีย เป้แล้วกูไม่เห็นขวานะเว้ยเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอกไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนนี่
กูจะเชื่อมึงได้ไงวะเป้เฮ้ย
ดูอยู่
โอ้โหเจมลูกกูเฮีย เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง อุ้ยนี่ไงเฮียเนินมาเนินมา
ขวาขวาเป้ขวา
เจมเนิน เฮ้ยเฮีย ตายปะนี่อาย หากภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่ฉันได้เห็นน่ะ มันก็คงไม่เลวนะเป้คุง
นี่พูดเฮียขนาดนี้เอกอย่าไปสัตว์
ที่กูอยู่นอกวงว่ะเป้เว้ย วิ่งออกนอกบ้านไปแล้วเสื้อชมพู ข้างบนมีปะ
เอกเอก
เจมยังไงเจม
เป้ขวาขวาเป้ขวาเป้ขวา
เฮ้ยกระสุนทองจะหมดกระสุนทองแม็ก เฮ้ยกระสุนทองกูจะหมดแม็กเฮ้ยเพื่อนกระสุนทองกูจะหมดแม็ก
ขวาตายขวาตายเฮ้ยเหลือข้างหน้าเหลือข้างหน้าสองตัวข้างหน้าสองตัว
เออออกไปขับไปตัวนึง กูกูดูให้ หลบหลบหลบ
เฮ้ยเอกไปเอกไป
เอ้ยเหลือตัวเดียวนี่เจม
เออเหลือตัวเดียวข้างหน้ากูเลยนอนอยู่
สวยวู้ฮู้ สวยงามครับ
เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก
ติดใจครับ
chicken chicken winner เรารอดมาได้ไงวะเฮียหนาก็ไม่รู้เนี่ยไม่
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยงามครับ
กระสุนกูใช้ยันหมดหมดแม็กอะมึงเชื่อกูไหมเหลือแม็กสุดท้ายสามสิบนัดอะ
เนี่ยทีนี้ไม่มีไฮไลท์กูเลย NVIDIA สุดยอด
เอาแล้วมึง stream อยู่เนี่ย
ตีมอยู่เก็บไว้หมดเลย
ดูกูตลอดเวลาที่กู
มีของครับคุณโดสามคน